นี่นะคะ แอบซุ่มนะ ถ้าตาไม่ดีจะมองไม่เห็นเลยนะ ยังถือว่าสายตาใช้ได้อยู่ นี่นะคะ ให้ดู นี่นะคะ ดอกใหญ่มาก เนี่ยค่ะ ตัวทากอาจจะกินไปบ้างนะ นี่นะคะ มันจะอยู่ในป่า เพราะว่าที่ตรงนี้มันเป็นป่านะ ต้องแหวกดู ต้องก้มนี่นะ โอ้ยเจออีกแล้ว เจออีกแล้ว เห็นไหมคะ นี่นะ ต้องแหวกเท่านั้น แหวกเท่านั้นนะคะ แหวกเท่านั้น โอ้ย โอ้ยเจออีกแล้วค่ะ อี นี่เนอะ มันอยู่ในป่า อ๋อนี่ค่ะ มันอยู่ในป่า โอ้ย เจอหลายดอกนะคะตรงนี้ ดอกใหญ่ด้วยค่ะ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใคร มาดูนะคะ โอ้ยเดี๋ยวเก็บก่อนนะคะ ดอกใหญ่มาก โอ้ยนี่นะนะ แอบซุ่ม แอบซุ่ม เมื่อกี้เดินเข้ามา โอ้ย ฝนไม่ตกดอก สีออกแห้งๆ นี่นะคะได้เยอะแล้ว ขอตัวเก็บก่อนนะคะ พอดีไม่มีขากล้องนะคะ โอ้ย ไม่ต้องไปไกลบ้าน เดินจากบ้านสามกิโลเมตรเดินมานะคะเนี่ย ความสามารถพิเศษ มีความพยายามเป็นเลิศค่ะ รถไม่อยู่บ้านเราก็เดินเอา โอ้ยนี่นะคะ แอบซุ่ม จะใช้กรรไกรตัดเพื่อที่จะ เก็บ เก็บรากเก็บโคนของเขาไว้ขยายพันธุ์ต่อนะคะ เขาจะไม่สูญพันธุ์ โอ้ยเอาถุงมาใบเดียว จะพอใส่ไหมเนี่ย หายเหนื่อยเลยค่ะเดินมา สามกิโลเมตร อาจจะไม่ขึ้น เหมือนที่เขาเจอกันแบบเป็นดงใหญ่ๆแต่ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะ อยู่ไม่ไกลบ้าน พอได้กินนะคะปีนี้ โอ้ยมันอยู่ข้างใน นี่นะคะมันอยู่ใน กองไม้ โอ้ย นี่นะคะเห็ดคันทาเรล หรือเห็ดมันปูนะคะ ดอกเขาจะมี ลักษณะเด่นคือ เขาเรียกอะไรนะกลีบดอก จะยาวถึงโคนแบบนี้นะคะ แล้วดอกเขาจะมีสีเหลือง ถ้ากลีบกลีบตรงนี้สั้นก็คือมันเป็นแฝดพิษนะมีพิษ เราจะไม่กิน ไม่ต้องกลัวจะเก็บเห็ดพิษไปกินนะคะเพราะว่าส่วนมากจะเก็บแค่เห็ดที่รู้จักเท่านั้น เราจะไม่กินเห็ด ที่ไม่รู้จัก ทุกเห็ดคือศึกษา รายละเอียดอย่างดีแล้วนะคะ นี่นะคะดอก ดอกใหญ่สวยงาม นี่ก็ตะปุตะปิ โอ้ย โอ้ย ปวดขา โอ้ย ยายา ต้องแหวกมาหน่อย เดินต้องระวังสุดๆ โอ้ย อยู่ใน ป่าหญ้า Yeah. โอ้ย เกือบไปแล้วค่ะ วันนี้ไม่ผิดหวังนะคะที่เดินมาตรงนี้ อุ๊ย ยายแก่เลี้ยวลุกก็โอยนั่งก็โอยโอย โอย นี่นะคะดอกกำลังสวยค่ะ ต้องแหวก เพราะว่าดอกเขาจะซ่อนอยู่ ใน ต้นหญ้านะ โอเคค่ะ ตรงนี้เก็บหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเดินหาที่ใหม่ โอเคค่ะเดี๋ยวถ้าเจอตรงไหนเยอะๆเดี๋ยวถ่ายให้ชมใหม่นะคะสวัสดีค่ะ